ได้เท่าไหร่ส่องเงินรางวัล อันนา-มูนา หยิบแชมป์หญิงคู่ขนไก่ US Open 2025 เดินหน้าสร้างประวัติศาสตร์สำหรับอันนา นั่นการจนนกับมูนา เบญญาภาเอี่ยมสะอาดสองพี่น้องนักแบดมินตันไทยที่คว้าแชมป์หญิงคู่ US Open 2025 มาครอง โดยถือเป็นนักตบลูกขนไก่หญิงคู่แรกของไทยที่สามารถบินไปหยิบแชมป์รายการนี้ได้สำเร็จหลังเอาชนะซือหยาชิงกับซุงอยู่ส่วนคู่จากไต้หวันในรอบชิงชนะเลิศ 2-0 เกม จากความสำเร็จในครั้งนี้ทำให้ อันนา-มูนา รับเงินรางวัล 18,960 เหรียญสหรัฐประมาณ 620,000 บาท ขณะที่คู่รองแชมป์จากไต้หวันรับเงินรางวัล 9,120 เหรียญสหรัฐประมาณ 300,000 บาท สำหรับทีมนักแบดมินตันไทยรายการต่อไปจะเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันแคนาดาโอเพ่น 2025 ระดับ World Tour Super 300 ที่เมืองมักแฮมประเทศแคนาดาระหว่างวันที่ 1-6 กรกฎาคม 2568